สวัสดีพี่น้อง เมื่อนี้ เอ่อมากินข้าวกัน เสนอเมนูใหม่ ตำบักหุ่ง กะหล่ำปี กับข้าวเท่านี้ล่ะ มื้อนี้ คือสิแซ่บอยู่ดอกใส่พริก สามสี่เม็ด บ่หลายดอกพี่น้องอ่ะ นี่ บ่หลายดอกเออพ่อใหญ่เวกเพิ่นก็สิกิน เพิ่นว่าเอาหน่อยหนึ่งว่าซั่น เดี๋ยว ไปเอาถ้วยมาใส่เพิ่นก่อนเด้อ จะข้าว อยากกินทุกแนวเขาก็ให้กินก็กินกินก็บ่รู้ตายบ่ได้กิน
กลับมาแล้วดังเลย
แล้วมา อัน ลุกขึ้นนั่ง จะกินน่ะ เพิ่นอยากพี่น้อง บ่ให้กินกะรู้ตนกินโลดตายก็บ่ได้กินดอก
ทักษิณทักษิณแม่งเลยมาชมชมเธอว่านี่
ตายแล้วจังสิให้กินบ่
อะไรเนี่ยอะไรนี่ไง แค่แบบพูดเฉยๆ คนอื่นเขาก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้พวกพ่อทักษิณก็เลยไม่รับของบริจาค ประมาณนี้ ก็เลยเราปิดกั้นละ งงเลยอย่างเงี้ย
อยากนี่หว่า คันถามนี่บ่ปากเด้คันให้เอาหมด เขาบ่ให้กินเผ็ดบ่ให้กินมันบ่ให้กินหยังดอกแต่ว่านี่ให้กินทุกแนวพี่น้อง
เออวันนี้มาทวงงานวันนี้ตำรวจ
บ่กินบ่ได้
หมอปากหม้อ
แซมเอ้ยมากิน กำลังเล่นเกมอยู่ ผู้ลูกชายก็ได้ เอิ้นแบ่งสั่นละกินไม่กินทางมันเถอะ มันติดเกม มันอยากมันก็ไม่กินเอง เผ็ดนิดๆพี่น้อง เมื่อวานนี้ตำมะม่วงมื้อนี้ตำมะฮุ่ง นั่งซอยตำมะฮุ่ง เพิ่นอยากตำมะฮุ่งพี่น้อง กินหยังเพิ่นก็อยากนำ ถ้าเพิ่นกินโลดเนาะ ไม่ให้กินก็รู้ตน ให้กินทุกแนว บ่หิ บ่อยู่ยืนยาวจักคนดอกพี่น้องเอ้ย ตายมื้อนี้ก็มื้ออื่นละคนในยุคโควิดกินกับข้าว ประหยัด ปลาแดกก็ที่มันล่ะ ปลาแดกใหม่ สองสองสองสีผสมกัน สีเดียวว่าแซ่บ ทั้งสองสีผสมกันพี่น้อง สีน้ำตาลนี่คืออหย่าง สีน้ำตาลดำ กับ สติ๊กเกอร์สีน้ำตาลก็สีแดงไอ้สีเหลืองสีส้ม มันมีสองสีเท่าไหร่ของใหม่ เพราะว่าแซ่บพี่น้องนะมึง ทอดกินหน่อย ขวดแรก ยอมรับว่าบ่แซ่บอีหลี แล้วใส่แกงใส่หยังบ่ฮู้คือกัน เอาสี หยังหน่อมา สีน้ำตาลหรือสีหยังล่ะ ทาง กลับขึ้นมาซื้อสีเหลืองมาผสมเออ แซ่บอยู่พี่น้องใส่แกงก็แซ่บ ผสมกันเลย แล้วแต่ผู้มักอะเนาะ แต่ข้อยมักแนวนี้ ก้านกะหล่ำพี่น้อง ใส่เสือข้อกระเช้า มีสองตัว สามตัว ไล่ๆไปซื้อแบบที่สีมาใส่ ผม ว่าสิมันยาว ยาวบ่ได้จักเทื่อเป็นหยังเด้ แล้วยามมันร้อนแหม บ่ได้ทามัด เพราะว่าคันมัดแล้วผมหัวล้านโลดเขาไปทำงานมัดผมบ่เห็นนี่หัวล้านเด้พี่น้องนี่ คันผมสั้นเนี่ยคันเฮาเปิดขึ้นเห็นบ่หัวล้าน มัดผมแล้วหัวล้านเลยตัด น้องคนว่า แฮงเฒ่าเพิ่นแฮง เฮ็ดเฒ่า อันตำบักหุ่งบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งผู้ใดก็ตำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ แค่ว่ามากิน เฮ็ดคลิปออก ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมึงนะ ฮ้อนอีหลี ตั้งแต่กี้ กินตำน้ำจิ้มพี่น้อง สีหนาวอากาศร้อนนี่ เพิ่นร้อนๆข่อยสิพอดี ตอนนี้เพิ่นร้อนจั่งใดก็ร้อนจั่งซั้น แต่ว่า ผ่าตัดต่อมน้ำจิ้นมา จักเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาแปดเก้าเดือนแล้ว แปดเก้าเดือนแล้วพี่น้อง อันคล้ายๆว่าเฮากินหยังมันติดคอข้างเนี่ยข้างซ้าย เป็นหยังติ อันตอนนี้มันบวมหลายๆอ่ะตอนก็มันสิ้นก้อนสิพาน่ะ มัน มันบวมออกมาแล้วเนื้อมันเป็นมันพองไปในตามลำคอหมอบ่ได้บ่บ่ได้ควานตรงนั้นออกเขาควานเฉพาะข้างกระพุ้งแก้มเฮาเนี่ย ข้างโคนลิ้น โคนลิ้นข้างในที่ถึงอันเอ่อลิ้นปี่พุ่น เพิ่นบ่ควานออก
ที่เคารพการใดประมาณว่า หาครอบครัวนี่เนาะ เท่าที่เราเห็นก็คือ เมียเพิ่นหั้น
มาเวลาเขากินข้าวออกไป
ใจบ่สมบูรณ์
กับเสมหะ
ก็
มันจะติดอยู่ลำคอ
ใจบ่เต็มที่เนาะแล้วก็
ค่ะคือค่าเสมหะเนี่ยพี่น้อง ทางได้ก็บ่ออกดอกมันประมาณเป็นเนื้อมันเป็นติ่ง
คือเป็นบามือ
จักสิอันตรายบ่อันตรายแต่ว่าบ่แดงดอกพี่น้องมันบ่แดง
เวียกเฮ็ดการปกติ
เจ็บบ่บ่เจ็บแต่มันรำคาญ
ช่วงเป็นมาเนี่ยก็
มันกินลงไปอ่ะ
หลายคนก็
มันคือมันคือจั่งเรากินกินตำบักหุ่งลงไปเนี่ย มันจะเป็นเส้นบักหุ่งมันจะไปมันจะหนีบไว้ค่ะ มันไปหลงอยู่ในหั้น
แต่ยิ่งทั้งแม่บ้าน
เราก็กิน
ครอบครัวนี่ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ว่าทุกข์ยาก
กินน้ำกินหยังลงไปก็ คลุกปากคลุกหยังก็คือเก่า
เพิ่นก็บ่มีปัญญาเนาะพากันย่างเลาะตลอดไปนำครอบครัวเพิ่นก็บอก เขาเจ้าก็อยู่เย็นครอบครัวเนาะ ที่มาให้เพิ่นไปน้ำมันให้แต่
จะบ่ฮ้อนพี่น้อง
ปรากฏว่ามันบ่เป็นอย่างที่เราคิด
สมัยตอน
เป็นบา
ทำงานใหม่ๆแอร์เท่าไรก็บ่พอ มาต้องให้มันขึ้นมัน ขึ้นช่วงสี่สี่เก้ามันจะพศสี่เก้ามา
เพิ่น
สี่เจ็ดที่มาเท่าไรสี่แปดสี่เก้ามา จนกระทั่งมาปีหกสาม ปีหกสามนี่ขึ้น บ่ยอมลงเลยพี่น้อง ฉีดยาก็บ่ลง กินยาก็บ่ลง
เพิ่น อาจจะเนาะ
กินยาจนสิตาย คือนอกตาย
คือเฮาก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใด คันอิดก็คือตั้งใจดังที่ข้าพเจ้าเว้าไปแล้วพี่น้อง ตั้งใจว่าสิเอาน้ำมันเอาตะกร้างกับอิฐเนี่ยมาให้เพิ่นไปน้ำมันให้ แต่มาบ่พ้อเพิ่นนะพี่น้อง
บ่ลง แล่นมาหาหมอ
แต่ถึงแม้ใดก็ยังเดี๋ยว
ขอพ่อหมอสุขทาง
ที่ ลองไปเอาเป็นเครื่องช่วยเหลือเบื้องต้น
เขาปรึกษาหมอยามใดเขาก็บ่
เอาให้
เขาบ่ต้องผ่าหรอกฉีดยาซื่อๆก็หายหั่น
เรือเป็นเมีย
มันหายดอก ถูกหมอคนนั้น
สิช่วยเหลือเพิ่นเท่าที่ว่าเราสิช่วยได้นะพี่น้องเนาะ
รักษา
ก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามคลิป
ประกันสังคมนี่เนี่ยอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
เนาะพี่น้อง
ตั้งแต่ปีสามหนึ่ง อืมตั้งแต่ปีสามหนึ่ง สามหนึ่งสามสี่ อยู่โรงพยาบาล
สวัสดีครับ
แต่เพิ่นมาตั้งโรงพยาบาล
สู่ผู้สู่คนครับ
เราก็สังกัดอยู่นี่
มานัน Channel ครับพี่น้อง
ไปยามใดเพิ่นก็
กินหอยอีกแล้วครับมื้อนี้
ฉีดยามันก็ลงแม่นบ่ล่ะ
หอยบิด
ห่างเทื่อก็
อวบ
นอน
ให้พี่น้องเบิ่ง
สองคืนเขาก็ให้ออก
ฝูงบินต่ำมามาหาหอย โอ้คือเสือเนาะพี่นี่เอาเตรียมกับผักกาดขาวครับผัก
หืม เสียงดังฉันอัดคลิปอยู่ ดูไปก่อน อืม จะสิเบิ่งหยังได้เลยพี่น้องเบิ่งได้ YouTube ข้างนอกก็จ้าบ่หยังพี่น้องมัดมือ ข่อยบ่ออกไปจักเทื่อ อัน ไปยามใดเพิ่นก็ว่าฉีดยา นอนแอดมิด ก็หาย ออกมา หมดยาที่กิน หมอให้มา ขึ้นใหม่พี่น้องพอหมดยาก็ขึ้นใหม่ อยู่จั่งซี้ล่ะ ไปฉีดใหม่ พอหมดยาไปฉีดใหม่ มันหมายว่าถ้าเป็นต้นเดือนกับปลายเดือนเดือนหนึ่งสองเทื่อพี่น้อง ทำไมได้สิ ยาหมองยาดมบ่มีแพ้พี่น้องเอ้ย ยาหอมก็บ่แพ้ แอร์ก็บ่แพ้ อยู่แอร์ยี่สิบก็อยู่ได้ ร้อนหลาย บ่แพ้จักแนว บัดมาสังเกตเจ้าของ สิเป็นลม มันแพ้ แพ้ยาดมยาหมอง แพ้แอร์หนาวสั่นหนาวเข้ากระดูกเลยพี่น้องหนาว อาการต่อมน้ำซึมเนี่ยเวลามันขึ้น เป็นไข้ พี่น้องยามเป็นไข้เนี่ย ปวดมืดกองอยู่แต่หัว ก้มอยู่แต่มันเงยบ่ขึ้นมันล้าย่างก็ย่างบ่ได้ ปวดกระดูกกระเดี่ยวปวดร้าวทั้งตัวเนื้อตัว คือมีแนวกดคอเอาไว้ หมู่อยู่หม้องทำงานว่าเราแพ้ เราทำท่า เราแกล้งเป็น คนจั่งข้อยบ่แกล้งเป็นดอกพี่น้อง ข้อยสิแกล้งเป็นอิหยัง ภาระข้อยก็หลาย ผัวก็ส่ำลูก ผัวก็พิการเด้พี่น้อง ข้อยเป็นหยังไปไผสิเบิ่ง ลูกก็ลูกพ่อชาย มันสิหัวซาเราส่ำใด แต่กี้ข้อยทำงานเกือบสิบปี ข้อยบ่เป็นหยัง ข้อยถามว่าเบี้ยขยันอีกต่างหาก คือบ่มีเบี้ยขยันให้แหน่ ข้อยบ่หยุดจักเที่ย วันหยุดข้อยก็บ่หยุด ข้อยไปตะลอนตะลอน ถ้าทำงานได้สิบปีฮะ ร่างกายก็ทรุดเลย ทรุดเลยพี่น้อง เดือนหนึ่งเป็นไข้สองเทื่อสามเทื่อ ปีหนึ่งเนี่ย เอาสิบเดือนนี่ก็ว่าประมาณยี่สิบกว่า สิบเดือน อันยี่สิบถึงสามสิบเทื่อ ข้อยคิดว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเทื่อต่อปี ติดต่อมน้ำติ้นขึ้น ข้อยคิดว่า แต่หมอเขาก็ คันเป็นหมอทั่วไป ฉีดยายังไงก็บ่ลง แต่คันหมอผู้นั้น ในโรงพยาบาล แบบว่า เพิ่นว่ารักษาบ่ยาก ไปหาเพิ่น เพิ่น หมู่ข้อยก็ ขับแท็กซี่ไปไปพ้อพอดี เว้าให้ฟังนั่นแหละภาษาจำมันซึ่งไปหาเพิ่นก็หาย เคยไปหาเพิ่น เพิ่นฉีดยา ฉีดยาครั้งแรกเที่ย ฉีดยาเข็มเดียวลง ออกมาครึ่งชั่วโมงลงเลยพี่น้อง ไข้ก็หาย คอก็หาย ไปทำงานได้อีกต่างหาก จากที่ข่อยไข้หลายๆ แต่พ่อ นั่งๆเขา สามเข็มก็บ่ลง นอนโรงพยาบาลข้อยนับได้ว่าเขาฉีดข่อยยี่สิบเข็มเกลือสาม สามถึงหกกระปุก นี่มือหนึ่ง นอนสองคืน ให้น้ำเกลือพันซีซีหกกระปุก เขาขอออกมาข้อยสินั่งแท็กซี่มาข้อยบ่นั่งข้อยข้ามมาข้อยมาหาซื้อ ของในตลาด ในหลวงเสด็จแล้ว
อืม
เห็นไหม พวกปาก ปากหอยปากปู
อืม
ว่าในหลวงป่วยดูสิท่านเสด็จแล้วนะ พี่น้อง
คนหาว่าจะตาย เดี๋ยวบอกก็ตายหลงตายแล้วบอก ปะ
คนมันใส่ร้ายป้ายสี
เดี๋ยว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 บอกหลงตาย
อืม
เขาเยอะนะว่า
ทีแล้วเนาะ มักไปมักมันเนาะพี่น้อง ปากหอยปากปู
อืม
ว่าเพิ่นเพิ่นออกแล้วนะเห็นบ่ เพราะว่า อัน อังสี่ล่ะ พอออกจากโรงพยาบาลหน้าข่อยบวมจังซี่ล่ะ บวมพี่น้องเนื้อ ปิขาย่างบ่ได้ถ้าว่าย่างมันกระเพื่อมมันเนื้อมีแต่น้ำเกลือเนาะ พอย่างก็บ่ได้ขาบวมปิออกปิออกขามันสิแตก มีแต่น้ำเกลือหลาย โอ้ยพี่น้องเผ็ด ข่อย ข่อยข้ามไปเขาคิดว่าข่อยคือขอทานน่ะ ข่อยยังคือขอทานอยู่ล่ะแม่ ข่อยไปถามซื้อหยังเขาดอกเขาบ่ขายให้ข่อย เขาว่าข่อยเป็นขอทานเขาอย่างข่อยบ่มีเงิน ให้ ข่อยก็เลยได้นั่งมอไซค์กลับบ้านไปซื้อเขาบ่ได้ซื้อหยัง นี่ล่ะพี่น้อง โรคนี่ล่ะมันเฮ็ดให้ข่อย ผอมโกกกินหยังก็บ่ได้ผอมอย่างเดียวบ่มีอ้วน เพราะเรากินเนี่ยเผ็ดๆจังซี่นะพริกเม็ดเดียวมันก็บวมตำน้ำจิ้มเม็ดเดียวมันก็ขึ้น จนข่อยขยาดทั้งนั้นเดี๋ยวข่อยกินข้าวกับตำบักหุ่งกับผักลวกกับแจ่วกับหยังสินะ ข่อยกินข้าวได้เด้พี่น้อง ข่อยอ้วนอ้วนไว เพราะข่อยหนักข้าวข่อยจะบ่หนักกลับ ขออภัยพี่น้อง อิ่ม เป็นจังซี่ ลูกก็เลยว่าเข้าโรงพยาบาลนะ เป็นสิบปีพี่น้อง เป็นสิบปี สิบกว่าปีสิบห้าปีได้ ข่อย สิบห้าปีที่ข่อยป่วยตัวนี้ จนข่อยผ่าน ปีหนึ่งบ่ต่ำกว่าสามสิบเทื่อ หรืออย่างน้อยบ่ต่ำกว่ายี่สิบเทื่อต่อปี ไปหาหมอฉีดยา ฉีดยาบ่ต่ำกว่าครั้งละเข็ม คันใหม่ๆก็เข็มอยู่ ต่อมาสองเข็ม สามเข็ม สี่เข็ม จนแอดมิด เป็นคืนเป็นเว้น จั่งซี้ บ่ตายจักเทื่อพี่น้อง ข้อยหอบสังขารขึ้นรถแท็กซี่ไปโตสั่นงะงก ลูกก็เลยว่า แม่อำพรพันธุ์อึด เลยตาย นี่แหละคือช่องของแม่อำพรพันธุ์อึดค่ะ นี่นี่นี่คือ คือเหตุผลที่ลูกมันตั้งให้ อึดบ่อึดพี่น้อง ข้อยสิเล่าชีวิตของข้อยมา อึดอีหลี คันผู้ใดได้ฟังก็สิว่า มันเป็นไปได้จั่งใด ข้อยเคย เอ่อ ข้อยเคยเล่าชีวิตมารอบหนึ่งแล้ว แล้วจั่งใดก็จั่งได้มายืนอยู่จุดนี้จุดนี้ เดี๋ยวมื้อนี้มันหลายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิป หน้าที่เล่าสู่ฟังเด้อพี่น้อง จั่งฟังเรื่องราวนี้สร้างเป็นละครก็ได้พี่น้อง สิเว้าตั้งแต่อดีตกาลกันมาจนมาฮอดจุดปัจจุบันซุมื้อนี้ ว่าแม่อำพรพันธุ์อึดนี่อึดขนาดใด ลูกจั่งตั้งชื่อแม่อำพรพันธุ์อึด นี่ล่ะคือจุดที่ลูกตั้งว่าแม่อำพรพันธุ์อึด จั่งที่โลกที่เล่าไป เป็นโลกนี่ก็เล่าไป เดี๋ยวสิเล่าสู่ พี่น้องฟังลูกหลาน ว่าป้าว่ายายว่าย่า ย่าก็เป็นแล้วพี่น้อง เป็นเอื้อย เป็น เป็นน้อง เป็นเอื้อย เป็น ปู่เป็นย่า เป็นอา เป็นยาย เป็นลูกเป็นหลาน เป็น เป็นมาทุกแนวแล้วตอนนี้ เห็นมาหมด ทุกอย่าง เดี๋ยว สิมาเล่าเรื่องสู่พี่น้องฟังทุก ทุกมื้อ มื้อละคลิปละคลิป เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ก็ผู้ที่เขามาติดตาม คุณแม่อำพรพันธุ์อึด ก็ ซอยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์คือกดติดตามนั่นล่ะพี่น้อง กดติดตามเด้อลูกหลานเด้อ ก็อันคุณแม่บ่เข้าใจดอกเข้าใจแต่ว่ากดติดตาม กดติดตามให้คุณแม่อำพรพันธุ์อึดให้คุณยายคุณย่านี่แหน่เด้อ พ่อ เป็นกำลังแรงใจ ให้คุณแม่พ่ออยู่ได้รอดปลอดภัยตอนนี้ตกงานทั้งแม่ทั้งลูกเลยตอนนี้คือ สถานการณ์โควิด คือกินประหยัดสุดๆ คือตอนนี้ประหยัดสุดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ อำพรพันธุ์อึดผู้นี้ได้เด้อพี่น้อง พี่น้อง พวกเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลูกหลาน ปู่ย่าตายายทุกคนก็ซอย คุณแม่อำพรพันธุ์อึดผู้นี้แหน่เด้อ อัน อันคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อสา